สวัสดีครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาซื้อผลไม้ไปขายกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันที่ สิบสี่ นี้น่าจะเป็นบุญห่อข้าวประดับดินของภาคอีสานนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ เป็นพ่อค้าผลไม้นะ แต่ว่าจำวันไม่ค่อยได้ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาเช็คราคาผลไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูเงาะก่อนอย่างแรกเลย เงาะขายดีนะครับ ก็บอกราคาก่อนนะ เงาะโรงเรียนตอนนี้ราคา ยี่สิบแปด บาทครับ เป็นไงครับทุกคน ก็อาจจะไม่ได้สวยเหมือนเงาะใต้นะ อันนี้น่าจะเป็นเงาะเหนือครับ ผมได้เงาะไปห้าลังนะครับทุกคน อันนี้เป็นเงาะเหนือนะทุกคน เนี่ยครับ ให้ดูผิวก่อน ผิวอาจจะไม่ได้สวยเหมือนเงาะใต้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะได้ความกรอบความสดกว่า อันจริงๆเนี่ยของใต้มันหวานอร่อยแล้วก็ผิวสวยนะ แต่ว่าตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรเนี่ย ของใต้เขาจะใส่เป็นลังโฟมมานะครับ แล้วก็น็อกน้ำแข็งมา ผมก็เอาไปขายแล้วครับทุกคนของใต้ แต่ด้วยความที่มันแช่น้ำแข็งมานานนะครับ มันก็เลยทำให้เงาะเนี่ยมันลงหัวนะ เนี่ยมันจะเป็นหัวดำๆนะครับ ผมผมลองแกะชิมดูแล้วคือมันถึงเนื้อ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเอาของเหนือดีกว่า เพราะว่าของเหนือเขาไม่ได้แช่น้ำแข็งมานะครับ ผลอาจจะแบบเหี่ยวๆบ้าง แต่ก็แลกแลกด้วยความอร่อยนะทุกคน อ่ะประมาณนี้ครับ เรื่องเงาะเราได้ไปแล้ว เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกันต่อ ในแก้วมังกรสวยๆครับทุกคน เบอร์จัมโบ้นะ ราคา ยี่สิบแปด บาท ไม่แพง ณ เวลานี้ผมถือว่าไม่แพงนะครับทุกคน ประมาณสองลูกโลนะครับ จัมโบ้ ไม่แพงนะ ราคา ยี่สิบแปด บาท ผมจะไปขาย สามห้าสามโลร้อยครับ เดี๋ยวพามาดูลองกองกันต่อนะ ผมใช้เป็นลองกองเบอร์สามนะครับ ลูกใหญ่ๆ เรามาเลือกเอานะ ที่ตลาดเมืองทองเขาให้เลือกได้นะครับ เงาะผมก็เลือก ลองกองก็เลือกเหมือนกัน อันนี้ราคา สิบแปด บาท ราคาไม่แพงเลย เอาไปขาย สี่โลร้อยได้ แต่ว่าผมจะไปทำสามโลร้อย อันนี้ผมบอกกันตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าลองกองเนี่ยมันอาจจะต้องมีคัดคัดเสีย มันอาจจะได้คัดเสียเยอะ เพราะว่ามันเสียไวนะครับ แค่สองคืนก็เริ่มละ ผมก็เลยขายกันราคาไว้ก่อน เพราะว่าสามโลร้อยก็ไม่ถือว่าแพงครับ เราก็พยายามเลือกเขาดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็เห็นเห็นกันเลยเนี่ย ขนาดยังไม่ได้ไปเทนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกของก่อน เดี๋ยวมันจะสาย สรุปแล้วลองกองผมได้ที่สองลังนะครับ ผมไม่กล้าเอาไปเยอะนะครับทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะงอมแล้ว ผมเท่าที่ผมเปิดดูเนี่ย คือมันมีแบบช้ำๆหลายลังเลยนะครับ แทบจะทุกลังเลยดีกว่า ก็เอาเท่าที่ได้ครับทุกคน ได้สองลัง สินค้าต่อมาได้เป็นฝรั่งนะครับทุกคน ใช้เป็นกิมจูเบอร์เล็กนะครับ เพราะว่าเบอร์เล็กมันออกไวกว่า ตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพามาดูหน้าร้านกันครับ แก้วมังกรที่เราได้มาราคา ยี่สิบแปด เนาะ ผมก็มาขาย สามห้าสามโลร้อยครับ ร้านผมจะเน้นเป็นของสวยๆนะครับ ลูกใหญ่ๆ ก็เอาแบบไซส์ใหญ่สุดนะ โดยประมาณนะครับ ก็แล้วแต่อย่างด้วย อย่างสละสุมาลีผมก็ใช้เป็นเบอร์ช่อนะครับ ราคาได้มา ผมจำไม่ได้ เดาๆประมาณ ห้าสิบสอง บาทเนาะ อันนี้ผมขายโลละแปดสิบนะครับ แล้วก็ฝรั่งกิมจูนะครับ อันนี้ผมขายโลละห้าสิบบาท เพราะว่า ราคาน่าจะประมาณสัก สามสิบ ผมไม่ได้ดูบิลนะครับ บางอย่างผมก็จำได้ บางอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับ เราพ่อค้าเนี่ยคนนอนน้อยมันความจำไม่ค่อยดีครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่า หรือว่าใครเป็นบ้างลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็อย่างลองกองเราได้มาราคาประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด บาทนี่แหละ ผมก็เอามาขาย สามสิบห้า สามโลร้อยนะครับ เพราะว่ามันได้คัดทิ้งเยอะนะทุกคน ส่วนวันนี้มังคุดเราไม่ได้ครับ ผมก็ได้เป็นเงาะมาแทนเนาะ เพราะว่ามังลองกองก็ได้น้อย มังคุดก็ไม่ได้ ผมก็เลยจัดเงาะมาเต็มๆเลย ได้มา สิบเอ็ด ลังนะครับ จะเอามาเกินกว่านี้ก็ไม่ได้กลัวขายไม่ทัน ผมก็วิ่งอยู่ประมาณ สอง วันวิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ของของเรามันสดอยู่ตลอดเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เงาะถุงละร้อย ลองกองถุงละร้อยนะครับ มีผมทำเป็นถุงละร้อยกับถุงละห้าสิบนะครับ ก็เวลาใครมาแบบรีบๆก็ยกๆไปได้เลย ทุเรียนก็ประมาณนี้ครับ ทำแพ็คละสามร้อยกับสองร้อยนะ อันนี้แพ็คใหญ่ครับ สามร้อย แพ็คเล็ก สองร้อย ครับ อันนี้มันจะเป็นเนื้อสุกนุ่มแล้วก็เป็นเนื้อสองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมถึงขายถูก ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนซื้อของนะครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่คนจะมาซื้อผลไม้ไปไปเตรียมไหว้นะครับ ผมก็เลยทำผลไม้จัดเซตไว้นะครับ ทำเป็นแพ็คละห้าสิบบาท มีหลายๆอย่างนะครับ ประมาณนี้ องุ่นก็ผมขายโลละหกสิบนะครับทุกคน ราคาส่งในตลาดเมืองทองเนี่ยตัวสวยสุดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท คิดดูแล้วต้นทุนมันอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะครับ สี่สิบ นิดๆ บวกกับค่าน้ำมันขายแล้วก็ตัวที่มันเน่าที่มันเสียด้วยนะครับทุกคน ผมก็เลยขายอยู่ที่โลละหกสิบบาท ถ้าในตลาดก็ขายกันโลละห้าสิบนะ ขายกันแบบตัดราคาโหดมาก แต่ว่าผมคงจะไม่ไหวนะ ผมก็ขายราคานี้แหละ คิดว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่ แล้วผมก็ได้ลำไยมาด้วยครับทุกคน เป็นเบอร์จัมโบ้นะครับ ลำไยแบบเบอร์ใหญ่สุดนะนะครับประมาณสักเหรียญสิบนี่แหละ ราคา สี่สิบห้า บาท ผมก็ขายโลละ หกสิบ บาท ทุกอย่างที่ผมบวกกำไรไปก็ประมาณนี้แหละครับ แบบกลางๆนะ ไม่ถึงกับว่าถูกมาก แล้วก็ไม่ถึงกับว่าแพงมาก จะเรียกว่าเอากำไรพออยู่ได้ก็ก็ว่าได้นะครับทุกคน ถ้าจะเอาถูกกว่านี้คือน่าจะไม่ไหว แล้วก็ถ้าแพงกว่านี้มันก็เวอร์เกินไปเนาะ อันนี้คือกลางๆครับ อ่ะ โอเคครับทุกคน ดูหน้าร้านกันประมาณนี้ครับ ผมจัดร้านประมาณนี้ขาดแค่อย่างเดียวครับ ขาดแค่ลูกทุเรียนนะ ตอนนี้ผมสั่งมาแล้วแหละ แต่ว่าของยังมาไม่ถึงครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปพาไปซื้อของในตลาดมาขายกัน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ